สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถปูยางนะครับผมขนาด หก เมตรนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถปูยางของยี่ห้อ SUMITOMO นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น SUMITOMO รุ่น HA หกสิบ ดับเบิลยู เจ็ด นั่นเองนะครับเป็นรุ่นใหม่นะฮะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนเรื่องการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับไวขึ้นประหยัดขึ้นตอบสนองไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะฮะแต่ก็เป็นสเปคล้อยางแบบนี้เลยแน่นอน HA หกสิบ ดับเบิลยู รหัส W ก็จะบอกถึงสเปคของเขาที่เป็นล้อยางนั่นเองนะครับนี่นะฮะงามงามนะฮะ HA หกสิบ ดับเบิลยู นะครับเดี๋ยวเปิดแผงข้างดูกันก่อนเลยอันนี้เป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะครับผมนี่ นะฮะก็จะมีตัวตะแกรงดักฝุ่นติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ตามสาย SUMITOMO นะอ่า HA หกสิบ ดับเบิลยู นะครับนี่อุปกรณ์เสริมนะฮะมีมาให้ครบนะครับนี่ให้ดูด้านหน้านะครับ อ่าตัวรับยางนะครับสวยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะยางยังสวยอุปกรณ์ครบนะฮะอย่างที่บอกไปด้านข้างนะครับนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูปั๊มกันหน่อยนะฮะ นี่ สภาพปั๊มนะฮะบอกได้เลยว่าแห้งกริบนะฮะลูกค้านี่จุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแห้งสวยดีมากๆนะครับนี่นะฮะ สวยงามนะครับ SUMITOMO นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะครับลูกค้าตัวนี้นะฮะมีทั้งตัวสั่นและก็ตัวสับมาให้ครบเลยนะครับลูกค้าก็ตามชื่อต้นคลิปนั่นแหละนะฮะนี่ตัวสั่นตัวสับครบนะครับอ่านี่มีตัว control เรียบร้อยนะครับ สวยนะครับคันนี้นะครับนี่อ่ะโอเคดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับนี่วางเรียงเป็นแนวนี้เลยแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ ISUZU สี่ เจ เจ หนึ่ง นั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นะ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับก็โดยรวมก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่านิ่มแน่นแล้วก็เงียบดีมากๆนะฮะตามสายเครื่องยนต์ความเร็วตัวใหม่เลยนะครับตัวนี้นะครับพร้อมบวกพร้อมลุยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองขับเดินหน้าถอยหลังเบื้องต้นกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เดินหน้านะครับ อ่านะฮะเดินหน้าก็แค่นี้เลยนะครับ หมุนความเร็วขึ้นนะครับพวงมาลัยนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับนิ่มๆนุ่มๆนะครับเวลาถอยหลังก็ง่ายๆเลยตบตัวนี้ลงนะครับ นี่แล้วก็ถอยหลังได้เลยนะครับเร่งความเร็วขึ้นนะฮะแค่นี้เลยนะครับอ่า ชิปนิ่มๆนะครับนี่ นะครับพร้อมบวกพร้อมลุยนะครับอ่ะกางเตาให้ดูนิดนึงนะครับนี่นะฮะ อ่าข้างซ้ายเข้าออกนะครับได้ปกตินะครับเดี๋ยวลองฝั่งขวากันบ้างนะครับ นะฮะ ซ้ายขวาเข้าออกได้ปกตินะครับ เชฟอ่าโอเคอันนี้ตัวสับตัวสั้นนะครับนี่ นะฮะได้ปกตินะครับยกเตาขึ้นลงนะครับ นี่นะครับได้ปกตินะตัวนี้นะครับนี่พร้อมลุยนะครับ อ่านะครับนะครับพวกชุดสกรูต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ อืมนะครับ ใช้งานง่ายนะครับรุ่นใหม่นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับเนี่ยนะฮะ ปุ่มเข้าได้ปกตินะครับพร้อมลุยพร้อมใช้ตัวนี้นะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็เป็นการลองโป้ระบบเบื้องต้นของเขานะฮะของเจ้าตัว SUMITOMO HA หกสิบ ดับเบิลยู เจ็ด คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถปูยางนะครับผม SUMITOMO HA หกสิบ ดับเบิลยู เจ็ด คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกระบบการใช้งานของเขาเนี่ยมาครบหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวไม่แพงด้วยอยู่ช่วงสองล้านกลางเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดที่แล้วสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ